เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกม LifeAfter นะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็มาทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบตัวเกมว่ามันเป็นมายังไงนะครับผม ส่วน ตอนเริ่มสร้างตัวละครแล้วก็เป็น พวกทำ quest พวกนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่เนาะเพราะว่ามันจะมีquest อยู่ด้านข้างนะผมเพื่อนๆก็ติ๊กไปนะติ๊กเข้าไปที่ quest ของเรานะครับผมมันก็จะนำทางเราไปในจุดต่างๆนะครับผมตัวนี้ผมก็ทำการทำ quest เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้ผมก็น่าจะเป็นเกมมาได้ประมาณ น่าจะประมาณ1 ปีหรือ 2 ปีแล้วนะครับผมเนาะก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม ก็ตัวนี้นะผมก็จะเป็นเกมออนไลน์สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมเป็นเกมแนวออนไลน์ แล้วก็ สามารถที่จะ มีอาวุธต่างๆนะผมแล้วก็มีปืนฟาร์มแร่สร้างบ้านอะไรพวกนี้ครับผมคล้ายๆกับเกม Rust นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเกมแบบว่า สร้างบ้านเขาจะสร้างให้เราอยู่แล้วนะครับผมเราแค่ไปปรับปรุงบ้านนะครับผมอ่ะโอเค เริ่มเล่นกันเลยนะพูดมากเกินไปแล้วโอเคนะผมตัวนี้จะเป็น ผู้เล่นคนอื่นนะครับผมในเซิร์ฟตัวนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ101นะครับผม ก็จะเป็น ผู้คนจากหลายประเทศนะผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรกันบ้างนะแล้วก็จะเป็นสุนัขนะผมเขาจะให้สุนัขเรามา1ตัวนะ ตอนเริ่มสร้างตัวนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะผมเขาจะให้มอเตอร์ไซค์เรามาด้วยนะก็คือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สามารถขี่ไปได้ หลายๆจุดในเมืองนะผมเราจะขี่ไปจุดไหนก็ได้นะ โอเคแล้วผมจะกดมอเตอร์ไซค์มานะครับผมนี่ ว่าง แถม <laughs> ก็สวยนะผมมอเตอร์ไซค์ก็เท่ด้วยนะครับผมคล้ายๆดูกติเนาะโอเค ก็ตัวนี้นะผมก็สามารถเอาหมาเรา หรือว่าสัตว์เลี้ยงเรานะผมขึ้นบนรถได้ด้วยนะครับผมนะโอ้โคตรเท่เลย <laughs> น้องไม่กลัวตกเลยเหรอนะ โอเคครับผมค่าเราขับเราก็จิ้มแค่ขับนะผมก็ คล้ายๆกับเกม ขับรถทั่วไปนะครับผมนะก็มีเดินหน้าถอยหลังนะครับผม <laughs> แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะโอเคผมจะ จอดไว้ก่อนก็แล้วกันนะคือวิธีเก็บนะผมก็ลงจากรถนะครับผมลงจากรถ แล้วก็กดที่รูปรถเราเหมือนเดิมนะผมแล้วก็กดเก็บไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ว่าจะไปที่บ้านผมนะเพราะว่าผมได้ทำการทำ quest ไปเรียบร้อยแล้วก็เขาไปนำไปที่จุดสร้างบ้านของผมแล้วนะครับผมผมจะไปที่บ้านก็แล้วกัน เกมนี้ก็จะมี map นะผม map ใหญ่มากใหญ่มากๆเลยแหละเพราะว่า ใน map ต่างๆเราก็ต้องไปปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดคล้ายๆแบบว่าดาวน์โหลด map นะครับผมนะ ก็เกมนี้ก็ไม่ค่อยกินเน็ตเท่าไหร่หรอกจะมากินเน็ตช่วง เราดาวน์โหลดmap นะครับผมนะแล้วก็ เป็นเกมที่ เครื่องไม่ร้อนนะผมไปกินสเปคเครื่องนะก็เพราะว่า มันน่าจะเป็นแบบว่ามันแยก map กันนะผมก็เลยแบบว่าทำ map ได้น้อยนะครับผมอ่ะ ผมจะนั่งฮอไปก็แล้วกันนะผมไปลงที่บ้านเขามี บริการขนส่งแบบนี้ด้วยนะครับผมนะคือ สามารถที่จะนั่งฮอหรือว่าขี่มอไซค์ไปได้นะครับผมแต่ว่า ผมขี่ฮอมาดีกว่ามันจะเร็วกว่าเนาะ นี่นะครับผมตัวนี้เป็นฮอส่วนตัวที่บ้านเราเลย <laughs> เฮ้ยมีฮอส่วนตัวด้วยนะ นี่ครับผมนี่คือบ้านของผมเองนะครับผม <laughs> บ้านที่แบบแสนจะ epic นะครับผมอ่ะตัวนี้ก็สามารถที่จะทำฟาร์มได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเพราะว่าผมเพิ่งเริ่ม EP นะผมก็เลยจะมา ทำเป็น EP นะผมสำหรับเกมนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านของผมนะคือผมสร้างได้โคตร epic มากแล้วก็ ในส่วนต่างๆก็จะมีพวกฟาร์มพวกโรงนาอะไรพวกนี้นะผม เราก็สามารถที่จะขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับผมนะแต่ว่าผมก็ ยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้มากเท่าไหร่นะผมก็จะเล่นไปพร้อมๆกับเพื่อนก็แล้วกันนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของที่ผมฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะก็จะมีพวกเนื้อพวกอะไรพวกนี้นะผมพวกหินเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตู้เนาะเราก็สามารถที่จะ craft ของต่างๆในบ้านนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ตัวนี้ถ้าเรามันจะแจกฟรีนะพวกนี้เพราะว่าตอนเราทำ quest นะครับผมนะทำ quest เสร็จนะผมเขาก็ให้เรามาแล้วก็มาวางที่บ้านเรานะครับผมนะตัวนี้จะเป็น สำหรับทำแปลง craft ต่างๆนะ ก็คล้ายๆแบบว่าเราหา ชิ้นส่วนของ แผ่น craft มานะผมเราจะสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับผมก็คล้ายๆเกม Rust นั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของเตาเผาย่างหรือว่าเตาทำอาหารเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาไม้เกี่ยวกับพวกไม้นะครับผมแล้วก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าจะเป็นพวกอาวุธดาบเกราะพวกนี้นะผมก็เป็นโต๊ะนี้เลยนะแต่ส่วนนี้ผม craft เอาเองพวก กล่องนะผมกล่องเก็บของ โอเคตัวนี้ผม craft อันนี้ทิ้งไว้นะครับผม craft ไม้ทิ้งไว้ วันนี้ผมว่าจะมา craft ปืนนะครับผม craft ปืนผมก็ว่าอยากจะ craft นานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งหาวัตถุดิบได้นะครับผม ตัวนี้ธนูนะครับผมธนูก็สามารถที่จะ craft ได้เลยนะครับผมนะคือกด craft ก็ตรงนี้นะครับผมนะตรงที่ผมจิ้มนะซ้ายมือด้านล่างนะครับผมตรงแผ่น craft นะก็สามารถที่จะ craft ของได้นะครับผมจะมีช่องนี้ขึ้นมานะครับผมนะก็เพราะว่าเราทำ quest เสร็จเขาก็จะให้ช่องพวก craft ธนู craft อะไรมาพวกนี้นะครับผมเป็นลูกธนูนะ ก็ค่อนข้างที่จะให้เยอะเลยแหละ craft 1ลูกโคตรเยอะเลย โอเคนะครับผมก็จะมาเริ่มทำปืนเลยก็แล้วกันนะตัวนี้ก็จะเป็นปืนผมว่าจะทำปืนลูกซองนะ คือของส่วนที่เราจะ craft ไม่จำเป็นต้องเอาไว้ในตัวนะครับผมก็คือว่าเอาไว้ในกล่องมันก็สามารถที่จะ trade มาให้เรา craft ได้เลยนะครับผมนะก็คล้ายๆแบบว่า คือของอยู่ในกล่องอะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีดนะครับผมก็ทำการ craft ไปเรียบร้อยแล้วแหละกับธนูนะ แต่ว่าผมจะมา craft ปืนนะครับผมอ่ะเริ่ม craft กันเลยแล้วกัน ก็ใช้เวลานิดนึง แล้วลูกมันนะผมลูกมันก็น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ก่อน ครับเขาต้องการเท่าไหร่นะ ต้องการ2โอเคผมจะ craft ตัวนี้นะครับผม เราก็ดูชื่อนะครับผมว่ามันเป็นชื่ออะไร แล้วก็ craft ไป ตัวนี้ <laughs> ผมจะเล่นเร็วนิดนึงนะเพราะว่ายังไงอะเพราะว่าผมก็ทำ quest มาเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆก็ถ้าใครยังไม่ทำ quest ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไปทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งทำ quest เสร็จหมาดๆเลยนะครับผม โอเคตัวนี้ก็กดรับไป ไม่พอ ตัวนี้ก็จะเป็น ขาด ตอนนี้เรามี4เหรอมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้มันอยู่ในกล่องมันบอกว่ามันมีเท่าไหร่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้มันบอกว่ามันมี8มันต้องการ เท่าไหร่ต้องการ8แต่เรามี4มันคืออะไรมี4วะเดี๋ยวดูก่อนนะ คือเรามันบอกว่าเรามี4อ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อน ต้องจำชื่อมันด้วย 4อะไรวะ4วะ ลืมละ เรามี4มี4มันก็ไม่มีดิ อะไรเรามี4หรือว่าจะเป็นพวกแร่หรือเปล่าวะ แร่เป็นแร่เหล็กแท่งอ่ะ ไม่น่าจะใช่แฮะ คือเขาบอกว่าผมมีแค่4เอง โอเคไม่เป็นไรผมมีกล่องหนึ่งอยู่นะครับผมนะก็คือว่าเขาให้เรามา1กล่องนะเดี๋ยวผมค่อยไปดูก็แล้วกันนะว่ามันต้องการคราฟอะไรตรงนี้บ้านผมเดี๋ยวจะมาสร้างทีหลังก็แล้วกันผมสร้างคร่าวๆไปก่อน คือ <laughs> มันรีบนะผมคือตัวนี้มันจะสร้างมาให้ตอนเราเล่นเกมเลยนะครับผมถ้าเราอยากจะสร้างใหม่เราก็รื้อได้นะครับผม โอเคตัวนี้เป็นกล่องลูกปืนเดี๋ยว มีปืนมีลูกเปล่าไม่มีลูกแฮะ โอเคนะผมเราไปฟาร์มก่อนก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ฟาร์มหรอกเพราะว่าแถวบ้านเรามันไม่ค่อยมีอะนะผม เราต้องไปฟาร์มข้างนอกอีกเราต้องขี่ฮอไปอีกนะเพราะว่าถ้าขี่แบบว่ามอเตอร์ไซค์ไปมันจะใช้เวลานะครับผม นี่ตัวนี้น่าจะเป็นจุดฟาร์มนะครับผมจุดฟาร์มนะขี่ฮอไปเลย อาจจะค่อนข้างกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ อย่างว่านะผม Android นะครับผมมันไม่ใช่ iPhone <laughs> มันไม่ใช่ iOS นะถึงจะแบบว่า เครื่องคุณจะแรงแค่ไหนคุณเป็น Android คุณก็ได้แค่นั้นแหละนะครับผมคือ สำหรับพวกนี้มันต้องสำหรับ iOS นะครับผม นี่ก็จะกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะ ไม่นิดนึงเลยกระตุกเยอะเลย คือเกมนี้มันจะมีฝนตกด้วยนะผมเกลียดที่สุดคือฝนตกนะคือ มันกระตุกอ่ะ ตัวนี้เป็นจุดฟาร์มต่างๆนะผมเราก็สามารถที่จะฟาร์มอะไรก็ได้ในเขตนี้นะ คือเขาจะมีอาจจะมีซอมบี้ในระหว่างทางนะครับผม อุ้ยกระตุกว่ะ ต้องไปออกไปนอกเมืองซะก่อน นี่ฟาร์มไม้นะครับผม ฟาร์มไม้ต่างๆมันก็จะให้เป็นพวกไม้แล้วก็จะเป็นพวกเมล็ดนะครับผมเมล็ดต้นไม้หรือว่าจะเป็นพวก กิ่งไม้นะครับผม stick นะครับผม ฟาร์มไป เห็นไหมเราได้มา1อัน คือตัวนี้สำคัญนะไอ้ stick เนี่ย เพราะว่ามันเอาไปทำเป็นเหล็กแท่งหรืออะไรนี่แหละนะ ตัวนี้สีฟ้านี่คือเขตที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะผมเราต้องไปปลดล็อกก่อนนะคือมัน นานเกินไปอ่ะที่ผมจะรอนะผมก็เลยว่าเอาไว้ก่อนก็แล้วกันให้เรา รู้จักระบบเกมนี้ดีซะก่อนนะครับผมนะถึงจะไปปลดล็อกนะครับผม อาจจะมีแบบว่า ให้เราคราฟของได้เยอะขึ้นหรือว่าจะเป็นแบบ map ฟาร์มได้ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ผมจะเดินไปดูฝั่งโน้นนี่กวางแล้วผมมันจะมีกวางให้ด้วยนะฟาร์มเนื้อนะครับผมแล้วก็หนังนะ คือระบบเกมนี้เขาจะเล็งให้เป็นเป้าสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม เราก็สามารถที่จะเก็บเนื้อนะครับผม เก็บเนื้อหรือว่าจะเป็นเก็บไอ้พวกหนังพวกอะไรพวกนี้ ก็จะมีคนเล่นเยอะอยู่นะคนเล่นเยอะ ยิ่งเล่นเยอะแหละยิ่งแหลก <laughs> ยิ่งเล่นเยอะยิ่งแหลกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น หินให้ฟาร์มนะครับผมนะ เรามาหลอยด้วยนิดนึง คนมาฟาร์มด้วยนะผมเข้าฟาร์มแล้วมันก็หายไปเลยนะไอ้พวกหินพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะออกไปนอกเมืองก่อนนี้ก่อน ตัวนี้นะผมตัวนี้ก็มีหลายระบบนะเราต้องทำไปเรื่อยๆนะผมคือเราฟาร์มเต็มใช่ไหมแล้วก็มาใส่กับไปรษณีย์ตู้ไปรษณีย์นะครับผมนะ คือของเรามันก็จะไปอยู่บ้านเลยนะคล้ายๆแบบ เราส่งไปรษณีย์ไปถึงหน้าบ้านเราอะไรประมาณนี้เนาะเวลาของเราเต็มตัวเงี้ยเราอยากจะฟาร์มต่อเงี้ยเราก็ส่งไปแต่ว่าต้องเสียเงินนะครับผมนะ คือก็เงินในเกมนี่แหละมันก็ทำ quest เอานี่แหละ ส่วนตัวนี้นะผมมันจะเพิ่มเลือดนะเราก็มายืนอยู่ในตรงจุดนี้นะผมมันก็จะเพิ่มเลือดให้เรื่อยๆนะครับผม เห็นไหมเลือดผมก็ขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะว่าจะไป ฟาร์มไอ้นั่นก่อน เดี๋ยวผมลืมเลยเว้ยว่าจะมาทดสอบปืน โอเคตัวนี้มันจะเป็นกล่อง กล่องคล้ายๆแบบว่าให้เราวางอาวุธปืนอะไรพวกนี้ลงนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีอ่ะมันบอกว่าขาดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมต้องไปดูที่บ้านใหม่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์ม แร่ก่อนนะครับผมนะ ตัวนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะคือเต็มไปหมดเลยอ่ะ พูดบ่อยเกินไปแล้วเหมือนตื่นเต้นนะ <laughs> คือก็เกมนี้มันก็มานานแล้วนะผมนะมันก็สไตล์คล้ายๆเกม Rust นะครับผมนะผมก็ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบแบบว่าระบบทำ quest ซะมากกว่านะคือแบบเป็นเกมแนว ทำ quest นะครับผมแล้วก็ เป็นของฟาร์มต่างๆทั่วไปมันไม่สามารถที่จะฆ่ากันได้นะครับผมหรือว่ามี อาจจะมีเซิร์ฟ PVP หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าก็ยังว่าแหละผมเล่นแต่แบบสงบสุขนี่แหละดีแล้วนะครับผม คือในเมืองมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรให้ฟาร์มนะคือไม่มีเลยแหละนะ คือส่วนมากมันจะเป็นให้เราฟาร์มหินทั่วไปนะแต่ว่าของในเมืองมันจะไม่มีอะไรให้เราฟาร์มเลยอะ มันเหมือนเป็นของประกอบฉากเฉยๆอะ น่ะตัน เนี่ยไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลย คือแบบ อะไรเนี้ย โอเคตรงนี้ผมจะใช้ธนูไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นซอมบี้นะผมซอมบี้ที่มันไม่โคตรจะโหดเลย คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยมันไม่ค่อยโหดเลยนะคือมันอาจจะมีที่โหดกว่านี้หรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ คือก็อาจจะมีแหละนะครับผมนะ แต่ว่าผมอาจจะยังไปไม่ถึงนะอาจจะอยู่เมืองอื่นนะครับผมประมาณอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าพวกนี้มันก็ drop แต่กระดูกนะกระดูก ผมก็ให้แต่สุนัขผมนี่แหละสัตว์เลี้ยงผม จะได้เพิ่มเวลนะครับผม โอเค อ้าว ส่วนมากก็มีแต่กระดูกไม่เห็นจะมีของดีให้เลยมีเงินมีอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็นอนเฉย ไอตัวที่มันนอนมันไม่ได้ตายนะผมแต่จะวิ่งไปหามันนะ ตัวนี้มันยิงแค่2นัดนะผมบางตัวนัดเดียวนะ เนี่ยแค่นี้ แล้วของที่มัน drop ก็ไม่ค่อยจะมีของดีสักเท่าไหร่นะคืออาจจะมีของ rare ของอะไรประมาณนี้ก็น่าจะมีดีเนาะเหมือนแบบว่า เกมที่มีของ rare drop อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเอาไปขายอะไรประมาณนี้ ตัวนี้เดี๋ยวฟาร์มพวกหินพวกอะไรไปก่อนนะเพราะว่า ผมก็ยังไม่รู้ระบบเกมนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะไปศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็มันจะทำ EP ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นเมืองนะผมเมืองก็จะมีโจรด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามีโจรไปเพื่ออะไร เพราะว่าผมเข้าไปฟาร์มแล้วมันไม่มีอะไรให้ drop เลยอะ เหมือนเราฆ่าเอาพวกนี้มันเก็บกระดูกเนี่ย คือมีดนี่ก็แรงเหมือนกันนะคือฟันทีเดียวตายอะ ทีเดียวตายจริงด้วย เดี๋ยวผมจะไปฆ่าเจ้าพวกนั้นก่อนนะคือ เจ้าพวกโจรน่ะนะคืออาจจะ drop เงินนะพวกนี้มันอาจจะ drop เงินนะผมเพื่อจะให้แบบว่าเราไปส่งไปรษณีย์อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าเสียดายที่แค่ไม่มีปืนนะ ถ้ามีปืนนี้เหมาะเลยนะเนี่ย โอเคมันมาละ มันมาละโดนต่อยหนึ่งทีละ โอ้โห มัน drop แต่กระดูกกับหนังอะนะเฮ้ย เอ้ยเฮ้ยมาสองแล้วเว้ย ปืนก็ไม่ค่อยมีนะไม่มีลูกด้วยซ้ำเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันลูกมันทำยังไง โอเคมีดแรงกว่านะผมมีดแรงกว่าอีก2ทีตายอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเงินนะผมเงิน100 ดอลลาร์นะครับผม โอ้ตัวคนนี้มีเกาะด้วยนะเฮ้ยมีเกาะด้วยนะครับผม ทำไมมันติดบักหรือยังไงเมื่อกี้ โอ้โหเยอะเกินอ่ะ เอ้ยตายตายหมดตายหมด โอ้โหคนเดียวโหดเกิน ฆ่าหมดฝูงเลยอ่ะ มันน่าจะยังเวลไม่เยอะนะคือเราต้องไปจุดที่เวลเยอะกว่านี้นะมันถึงจะมันนะ สงสัยเราอยู่แบบว่าอยู่เวลหนึ่ง <laughs> เหมือนเกมยูโทเปียแหละนะผมเฮ้ย ตอนนี้จะตายแล้วมีเงินด้วยนะมีเงินแบบนี้ก็ดีนะจะได้ส่งไปรษณีย์ของกลับบ้านด้วยเวลาของเต็มกระเป๋านะ คือสุนัขเรานะครับผมก็สามารถที่จะ ให้อาหารได้นะครับผมให้อาหารแล้วก็ จะเป็นคล้ายๆแบบว่าฝากของได้ด้วยนะครับผมนะ คือกระดูกกับเนื้อนี่ผมจะให้สุนัขผมหมดเลยก็แล้วกัน แล้วก็มันจะมีแบบระบบฝากของด้วยนะครับผมนะคือสามารถที่จะ ฝากของเข้าไปได้นะครับผมเวลาเราไม่ได้ใช้เนาะ โอเค มันก็ไม่มีของอะไรให้ drop หรอกไอ้เมืองพวกเนี้ย เข้ามาแหลกเฉยๆรถใครมาจอดไว้ตรงนี้ ไอ้คนไปไหนอะ โอ้ยโจรเยอะว่ะผมไม่เข้าไปละ เพราะว่าผมยังไม่มีปืนนะคือมันต้องเลือด มันต้องเป็นประชิดเนี่ยคือมันแบบว่ามันลูกธนูมันไม่ทันนะ เดี๋ยวผมต้องไปคราฟลูกกระสุนมาก่อนนะคือ มันถึงจะสามารถ ยิงแรงนะผมนะ โอเคแล้วก็ฟาร์มอีกคนหรือว่าอะไรวะเนี่ยสงสัยแกมาเฝ้าดูเมียหรือเปล่านะเมียแกเป็นซอมบี้หรือว่าอะไร <laughs> โอเคนะผมเดี๋ยว โอเคผมฟาร์มหมดแล้ว ผมว่าผมจะไปทำไอ้นั่นแล้วนะครับผมนะทำลูกกระสุนนะ แต่ว่ามันก็จะมีเมืองนะผมมีเมืองแบบว่า ให้เราฟาร์มนะครับผมหรือว่าให้เราขายของซื้อของอะไรประมาณนี้นะผมนะแต่ว่า ยังไม่มีของไปขายเลยดิ เดี๋ยวเราต้องฟาร์มไปก่อน โอเคเอามอเตอร์ไซค์เราออกมาซะก่อนนะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม ก่อนจะไปกินอาหารก่อนก็แล้วกัน แล้วก็หิวเลือดด้วยนะครับผม หวังว่าจะขึ้นอีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมสุนัขเราขึ้นไป น้องหมา โอเคตัวนี้น่าจะประข้ามไปฝั่งนี้เลยก็แล้วกันนะ จอดฟาร์มแร่ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าผมอาจจะต้องการแร่ไปทำลูกกระสุนหรือเปล่านะสิ่งที่ผมมันต้องการนะ สิ่งที่มันต้องการอาจจะเป็นแร่ก็ได้นะครับผมนะเอาเจ้าน้องหมาไม่ต้องขึ้นหรอกขี้เกียจกดนะ วิ่งตามก็แล้วกัน <laughs> วิ่งตามก็แล้วกัน คือแร่มันก็เยอะนะแร่มันจะอยู่ในโขดหินนะครับผมนะ คืออยู่ใกล้ๆต้นไม้นะครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆแบบว่าจะมีหินพวกนี้นะผมมันจะดู ง่ายอยู่ เดี๋ยว stealth ไม่ได้ โดนตบไปทีนึงเลยโอ้โห บางตัวก็ไม่ drop ของนะครับผมนะ บางตัวก็ไม่ drop ของเลย นี่ถ้าตัวมันเป็นสีฟ้ามันคือมันจะ drop ของนะส่วนมากก็มีแต่กระดูกก็แหละ แล้วก็ฟาร์มหินไปด้วยเผื่อจะได้แร่ไปด้วยนะครับผม เนี่ยมันก็จะมีพวกแร่พวกอะไรพวกนี้นะครับผมไปด้วย อาจจะรวมกับหินนะครับผมอ่ะ โอเคเราจะกลับบ้านเราก็แล้วกันนะครับผม ตรงจุดกลับบ้านนะครับผมนะตรงจุดกลับบ้านก็จะเป็น เหมือนตัว save นะครับผมนะตรงนั้นเลยเหมือนตัวกดออก บ้าน ตรงขี่ฮอเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเราต้องขี่รถไปซะก่อน ไป อยู่ในเมืองนะผมอยู่ในเมืองนะฮอมันจะจอดอยู่ในเมือง เราต้องไปขึ้นฮอนะครับผมนะ มั่วแล้วเฮ้ยมั่วแล้ว นู่นนู่นนู่นฮออยู่ไกลๆนะ มันจะวุ่นวายนิดนึงนะคืออยู่ในนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ เราไม่ต้องขุดก็ได้เนี่ยมัน คล้ายๆว่ามันสามารถขี่ตามได้เลยแฮะ ไอ้พวกหินพวกอะไรเนี่ย ขี่แบบว่าขี่ชนมันก็แตกแล้ว นี่ไงหิน คือมันอาจจะค่าโทรศัพท์ไม่แรงนี่คือมันจะกระตุกนะเหมือนโทรศัพท์ผมนี่แหละโคตรกระตุกเลย โคตรจะกระตุกมากๆโอเคนะครับผมนะ การที่จะกลับบ้านหรือว่าไปจุด แมปอื่นนะผมเราต้องมาขึ้นฮอตรงนี้นะครับผมนะ เพราะว่าถ้าขี่แบบว่ามอเตอร์ไซค์ไปมันอาจจะช้านะครับผมหรือว่าไม่ช้าหรอกมันจะอาจจะ <laughs> เกิดอุบัติเหตุนะผมเกิดอุบัติเหตุนะแล้วก็หลงทางได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เราก็สามารถที่จะไปแมปอื่นๆได้นะครับผม คือตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยไปนะคือ มันมีเครื่องบินตกด้วยนะครับผมเฮ้ยมันปลดล็อกใหม่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมไปกลับบ้านก่อนก็แล้วกัน โอเคแล้วผมถึงบ้านเราแล้วนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็ ไม่ค่อยจะแหลกนิดนึงนะเพราะว่า อยู่ตรงนั้นมันก็แหลกเกินนะ นะผมถ้าเราส่งไปรษณีย์มานะผมนะของเรามันจะมาอยู่ในนี้นะผมนะก็มากดรับนะผมนะแต่ว่าเสียเงินเด้อ เสียเงินนะครับผม เงินที่เราฟาร์มได้จากโจรนั่นแหละนะครับผม ส่วนพวกนี้น่าจะเป็นพวกอัพบ้านนะครับผมอัพบ้านคล้ายๆแบบเกมยูทูเปียนั่นแหละ เราสามารถที่จะอัพบ้านเป็นเวล1เวล2เวล3นะครับผมเพื่อจะขยายอาณาเขตนะครับผมแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับผม <laughs> เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยว มาดูก่อนว่ามันต้องใช้อะไรนะ โอเคมันใช้เป็นไม้แผ่นนะครับผมไม้แผ่นนะ ผมทำไว้หรือเปล่าวะ นี่ไงครับผมไม้แผ่นตรงนี้เลยนะครับผมก็ว่าอยู่ อะไรวะกล่องกระสุนมันใช้ไม้แผ่นนะ <laughs> โอเคนะครับผมคราฟไปเลยนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้กระสุนยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือมันจะเป็นกล่องกระสุนให้เลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะแบบว่า สุ่มนะผมกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอเคเราได้มา1กล่องมันอุ้ยมันสามารถสร้างได้อีกใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะโอเคช่างมัน โอเคเรามาดูก่อนนะผมนี่ มันเป็นกล่องอะไรอะแล้วมันใช้ยังไงวะ เอ้าชิบหายละ โอเคนะผมเราต้องกดเข้าไปใช้ ในกระเป๋านะครับผมนะก็ว่าอยู่นะ โอเคนะผมกดว่าง แล้วก็มันจะมีกระสุนให้เราใช่ไหม อุ้ย เหมือนจะเติมฟรีนะผมเหมือนจะเติมฟรีนะ เหมือนจะเติมฟรีนะ แล้วมันมีให้เราไปไหนวะนะ มันมี quest ให้ผมไปเดี๋ยวคือมันสามารถวางได้ประมาณ2นาทีนะครับผมก็คล้ายๆแบบว่า เรามาเติมกระสุนไม่จำกัดภายใน2นาทีนะผมก็แปลกๆนะเกมนี้มัน ทำไมมันไม่ให้ผมแบบว่า ไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> ทำไมไม่ให้คราฟลูกกระสุนเลยอ่ะทำไมต้องให้เราแบบว่า มาวาง2นาทีลูกปืนเราหมดเราก็มาเติมอะไรประมาณนี้นะครับผมเต็มเหมือนเดิม แล้วกล่องไอ้นี้ผมเก็บได้ไหมเก็บได้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้ เดี๋ยวลองกดใช้วางอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมคือมัน อ้าว อ๋อ คือมันจะแบบว่ามันจะให้เรามาประมาณว่า600ใช่ไหม เดี๋ยวนะ คล้ายๆแบบว่ามันจะให้เรามาประมาณ600ลูกนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเราแบบว่าต้องการที่จะเก็บเอานะครับผมเราก็สามารถที่จะเก็บ ใส่ในตัวเรานะครับผมแล้วก็ไปวางในจุดอื่นๆได้นะครับผมแต่ว่าค่าในกล่องเราอะมันหมด600นะครับผมนะ คือมันหมด600อะ เนี่ย คือมันหมด600แบบนี้ใช่ไหมคือมันก็จะ เป็นศูนย์นะครับผมเราก็ต้องลบทิ้ง คราฟกล่องใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับผมเกมนี้ก็งงๆไง คือมันก็แปลกๆดีนะผมแล้วก็ คุ้มดีนะผมนะมันเป็นน่าจะสะใจดีเวลาเราไปยิงโจรอะไรพวกนี้นะครับผมนะ เอาละครับผมสำหรับเกม LifeAfter นะครับผมก็เป็นเกมแนวสไตล์ประมาณนี้นะผมทำ quest แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆเปื่อยนะ <laughs> ยิงไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมนะก็ เป็นเกมแนวกินแบตนะครับผมแล้วก็เกมแนวกินสเปคเครื่องนะครับผมพูดเล่นพูดเล่น ก็ถือว่าสนุกนะผมสำหรับเกมนี้นะผมก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมก็ใครที่อยากจะเล่นก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะผมนะก็เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมตัวนี้ผมก็เล่นคนเดียวแหละนะผมสไตล์คนเดียวอยู่แล้วนะหรือว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นด้วยก็101นะครับผม <laughs> เซิร์ฟ101นะผมก็มาสร้างบ้านช่วยผมก็ได้นะก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถสร้างบ้านกับเพื่อนได้หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวก็คอยติดตามชมใน part ต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบาย